แก่งคุดคู้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแก่งคุดคู้นะฮะ2 กิโลนะครับเลี้ยวซ้าย
ไฮไลท์ของแก่งคุดคู้นะครับ แก่งคุดคู้ตั้งอยู่ในบริเวณตำบลเชียงคานนะครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเป็นที่เที่ยวตากอากาศของเมืองเชียงคานเลยก็ว่าได้ โดยจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมวิวนะครับ ความสวยงามของธรรมชาติ และบรรยากาศโรแมนติกในยามเย็นนะฮะเพราะมีวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงที่กว้างนะกว้างมากๆเลยนะฮะสุดลูกหูลูกตา แล้วก็เป็นพื้นที่ขนานทั้งสองฝั่งทั้งไทยและก็ลาว ในช่วงเวลาที่น้ำลดจะเห็นเกาะแก่งนะครับต่างๆขึ้นมาได้ด้วย โดยจะเห็นภูควายเงินตั้งเด่นเลยนะเป็นฉากหลังอยู่ฝั่งตรงข้ามในตอนเช้า ถ้าใครได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นเหนือสันเขาแห่งนี้รับรองว่าจะต้องถูกใจแน่นอนนะครับ คือความสวยงามของแก่งคุดคู้เนี่ยนะฮะ เกิดจากการทอดตัวของแนวหินลงในแม่น้ำโขงนะครับ ประกอบกับหินก้อนใหญ่ๆ เป็นจำนวนมาก ตัวแก่งใหญ่กว้างขวางนะฮะ กระแสน้ำเชี่ยวเวลาที่เหมาะจะไปเที่ยวแก่งคุดคู้ก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์
แล้วนะครับ
ถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ
เปิดเลย
เหตุผลที่ต้องไปช่วงเดือนนี้ก็คือเพราะน้ำจะแห้งนะ น้ำแห้งแล้วก็มองเห็นเกาะแก่งชัดเจน แล้วก็สามารถที่จะลงไปเดิน เพื่อที่จะสัมผัสน้ำโขงแบบใกล้ชิดได้ด้วยนะฮะ บริเวณนี้จะเป็นหาดทรายกว้างและมีหินก้อนกลมเรียงรายกันนะครับ ซึ่งจริงๆวันนี้ที่ผมมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนั้นนะฮะ เพราะว่าน้ำก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะ นะครับ แล้วก็จะมี รอบๆก็จะมี ซุ้มจำหน่ายอาหารนะครับ ทะเลต่างๆ นักท่องเที่ยวมาแก่งคุดคู้นี่ส่วนใหญ่ จะนิยมรับประทานอาหารชิลๆริมโขงเลยนะฮะ เพราะว่าบรรยากาศ ทานอาหาร ริมแม่น้ำโขงนี่ก็ คือใช้ได้แล้วก็มีพื้นที่ที่ว่าจะนั่ง นี่เยอะพอสมควรนะฮะ แต่ช่วงที่ผมไปนี่คือปลายฝนต้นหนาวนะฮะ ก็จะมี เขาเรียกว่าหมอกบ้างนะฮะ แต่ก็วันที่ผมไปเนี่ยไม่เยอะนะครับ หมอกไม่เยอะนะฮะ แต่ก็ได้บรรยากาศอยู่นะฮะ เราสามารถชมวิวของแก่งคุดคู้แบบ แล้วก็สามารถล่องเรือนะ มีเรือด้วยนะฮะ จริงๆก็วันนั้นก็คือแต่ว่าน้ำก็ยังเยอะอยู่นะฮะ ซึ่ง การเดินทางของ ที่จะไปแก่งคุดคู้เนี่ยนะครับ เราสามารถ เดินทาง มาจากอำเภอด่านซ้าย อำเภอภูเรือเนี่ย เข้าไปในตัวเมืองเลยนะฮะ ก็จะ ไปต่อที่ถนนสาย หมายเลข 211 นะครับ พอถึง3แยกก็สามารถเลี้ยวขวาแล้วก็ไปตามทาง ไม่นานก็เจอทางแยกเข้าสู่แก่งคุดคู้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ออกมาจากภูทอกนะฮะภูทอกนะครับ แล้วก็ ห่างจากภูทอกเนี่ยแค่ 2 กิโลนะครับ 2 กิโลเป็น พิกัดที่ไม่ได้ไกลกันนะฮะแก่งคุดคู้นะครับ ซึ่งบรรยากาศนี้ใช้ได้เลยนะฮะ คือแล้วช่วงนี้นะครับเป็นปลายฝนต้นหนาวเนี่ยบรรยากาศคือ ป่าเขียวน้ำใสนะฮะนะครับ แต่ถ้าช่วงฝนแรงๆน้ำก็อาจจะขุ่นนะครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยคือช่วงนี้น้ำยังเยอะอยู่นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชม นะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะ ก็ให้ดูบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ซึ่ง EP นี้ก็ เป็นในเรื่องของแก่งคุดคู้นะครับ จังหวัดเลยอำเภอ เชียงคานนะครับ ซึ่ง ผมว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าไป แล้วก็มีที่พักด้วยนะฮะ จะมีที่พักอยู่ใกล้ๆ ใครที่อยากจะไป ชมพระอาทิตย์ตก นะครับ หรือพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะฮะ บรรยากาศก็ใช้ได้เลยทีเดียวก็ขอแนะนำนะครับ ท่านสามารถที่จะไปพักบริเวณแก่งคุดคู้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับ ให้ชมบรรยากาศซึ่ง วิวสวยเลยทีเดียวนะฮะ ก็จริงๆอ่ะ มันจะมีการล่องเรือหางยาวนะครับชม ทิวทัศน์สองฝั่งไทยลาวนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้ล่องเรือนะ ผมก็ไปถ่ายรอบเฉยๆนะฮะ เพราะว่าเราไปที่ภูทอกแล้วก็จะมาที่ แก่งคุดคู้นะครับ สุดท้ายปลายทางนี่ ผมจะไปที่ สกายวอล์กนะครับสกายวอล์กซึ่งก็จะห่างจากแก่งคุดคู้นี่ เกือบ 10-20 กิโลได้นะฮะ โดยประมาณเพราะว่าก็จะเป็น EP สุดท้ายสำหรับ การเที่ยว เชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะฮะ อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศจริงๆถ้า ฟ้าเปิดน้ำลดลงเนี่ยจะเห็นเกาะแก่งนะครับ บริเวณแก่งที่ชัดเจน แล้วก็จะมีเรือเห็นไหมฮะ มีเรือไว้ อันนี้มันเรือน่าจะเป็นเรือของหาปลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเขาจะมีเรือที่ใช้สำหรับล่องชมวิวทิวทัศน์เนี่ยนะฮะ แต่ผมก็ทำเวลานะครับ เพราะว่าไป ก็จะชม บรรยากาศเนี่ย ถ่ายบรรยากาศให้ดูเนี่ยก็คร่าวๆนะครับ จะแนะนำว่าใครจะมาก็ต้องมาสัมผัสกับบรรยากาศเอาเองนะฮะ ซึ่ง อันนี้ก็จบไปใน
พระใหญ่
ส่วนของแก่งคุดคู้นะครับ แล้วก็ผมจะเดินทางไปที่สกายวอล์กนะครับอำเภอเชียงคานนะฮะ
นิ้วเหรอสกายบ็อก เอา
ก็เดี๋ยวเรามาชมกันใน EP ถัดไปนะครับ วันนี้ก็ น่าจะเป็น EP ที่เกี่ยวกับแก่งคุดคู้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นบรรยากาศของ
เราจะไปสกายวอล์กเกอร์
การ ชมวิวซะมากกว่านะครับ ก็ใครที่มีแผนจะไปอำเภอเชียงคานก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ควรจะไปได้สัมผัสกับบรรยากาศเลยนะครับ
เป็นยังไงเนาะ
แล้วก็ EP ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมบรรยากาศของสกายวอล์กอำเภอเชียงคานนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ
Skywalker Skywalk Skywalk Walking Dead